ใช่ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็ Overwatch เล่นไปบ่นไปเหมือนเดิม ขออัดวิดีโอไว้เก็บไว้ดูเล่นกันหน่อย ดูการพัฒนาของฟรีแมน เนี่ยพี่อัดอยู่ อืม ไม่หรอกพี่พี่พี่จะอัดให้ดูด้วยว่าอันนาเล่นไง ที่พี่เล่นอ่ะ ศัตรูไม่ค่อยบุกฮะ อย่างเงี้ยสบาย อืม ไม่โดน ช้าไป อืม โอ้ เรียบร้อย เพื่อนไม่มีเลย ยืนหน้ากับท่านฟรีสองคน คนอื่นอยู่ไหนวะ <coughs> ทีมพี่มีเกนจิ ฮันโซ ริปเปอร์ ลิง ไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้ สงสัยลิงไปล้วงหลังเกินอะไรไม่เห็น อ๋อ ลิงไปข้างบน โอเค ลิงไปข้างบน ฮะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน ท่านฟรีบอกแล้วครับท่านฟรี วิ่งเข้าไปบอกเลย อือฮึ แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเข้าครับอย่าเข้า จังมันอยู่ ท่านฟรีบินขึ้นขวาบนเลยครับ หืม คอราเกะคือโคลอเกะคือไก่ ใช่โคร็อก คือไก่โคล็อกเกะคือไก่ทอด ประมาณนั้น มั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีเป็นหมูทอดด้วยหรือเปล่าแต่โคโรเกะมันหลายๆอย่างอ่ะมันคือเนื้อสัตว์ชุบแป้งทอดอ่ะ คอโรเกะอ่ะ ใช่ประมาณนั้นคือเนื้ออะไรก็ได้มั้งน่าจะใช่นะเพราะว่าเอ่อมันมีทั้งไก่บดทั้งอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไกลไป อืม อืมไม่โดน ไฟใหญ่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 แอบก่อน โอเค อุ๊ยแหลก ค้างซะงั้น โอ้ค้างซะงั้นเมื่อกี้ ภาพค้างไปเลยอะ อืม อือหือ ใช่ว่าเราถ่ายมาแล้วใช่ก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก็ต้องถ่ายรูปไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้อง อ่ะฮะ ใช่ถ่ายรูปเก็บไว้อย่างนั้นอ่ะ อันฟรีครับบุกหน้าเลยครับ โอ้ไม่น่า nerf เลย หน้าบุกเข้าไปก่อน ฮิวไกลไป หาลิงก่อนโอ้ จิบหายละมีเนอะนั่นไงชิเนะจริงด้วย อืมตายไปซะชิเนะ ฮันโจทนไว้ฮันโจ ฮันโจฮันโจ ฮันโจเราจะไม่ให้นายตายดีมากฮันโจ นายนายอดทนดีมากนายทำเต็มที่แล้วฮันโจ เอ้าว้าว บุกเลยท่านฟรีบุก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  บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย พุ่งไปพุ่งไป โอ้ลีชิต โอ้ โอเคโดนลูจินขนาดนี้ ยอมยอมโดนลูจินเข้าหลังเมื่อกี้ รอครับรอรอรอ บนบนบน บนบนบน เดี๋ยวบนแล้วเดี๋ยวบนเลย บวกเลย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  สวยฮะสวยฮะบวกเลย เข้ารถเลยครับเข้ารถเลย ท่านฟรีมารถท่านฟรี อีกนิดนึงครับเดี๋ยวมีนาโนวูละ ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว สวย ไม่มีใครยึดรถแล้วจบ Yeah ผมอัดวิดีโอไว้นะฮะเดี๋ยวท่านฟรีไปดูเบื้องหลังเอาแล้วกัน ก็เมื่อกี้ค้างไปรอบนึงครับ ครับไม่เป็นไรได้อยู่ นี่แหละถึงไม่อยากเล่นนาฮิวมันโหดมาก เมื่อกี้เหมือนพี่เล่นกับท่านฟรีสองคนนะแต่ว่าพี่ก็ช่วยคนอื่นด้วยเหมือนกัน อ่าท่านฟรีครับหยุดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวสโนเข้ามา